สวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมช่องเกษตรกรพาชมครับ มื้อนี้วันที่9เมษาครับวันที่9เมษานี่ ก็อีก มื้อหนึ่งหรือ2มื้อนี่ก็ มันหวานกำลังสิได้2เดือนแล้วครับ ก็เป็นการที่โชคดีมากๆครับวางอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์วาง 2-3 มื้อที่ผ่านมาเนี่ยครับ มีฝนตกลงมาติดต่อกัน 3-4 มื้อครับฝนแรกของปี เดือนเมษายนครับ ตกลงมาเฮ็ดให้มันหวาน เขียวขจีเขียวสดชื่นขึ้นมาอย่างเห็นงามๆเลยครับ มื้อนี้ก็ ทนบ่ได้ก็เลยสิเอามาอวดพี่น้องเบิ่งครับว่า มันหวานญี่ปุ่นปลูกอยู่ประเทศไทยนี่ปลูกอยู่กลางดงไอ้กลางโคกนี่ครับ อันนี้มันเป็นทึ่งโคกนะครับมันบ่เป็นที่ลุ่มที่หน้าคือยัง พี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานทาง บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษหรือว่าทางอีสานใต้เขาเจ้าปลูกในที่หน้ามันมาครับ อันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์นี่อยู่เทิงโคกเทิงโน่นครับเทิงเขาเลยครับแต่ว่าหน้าบ้านก็ปลูกได้ งามพ่อใช้ได้อยู่แม่นบ่ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอย่างละเอียดละออครับว่ามื้อนี้มันสิเป็นจังได มันยังพอสิมีหัวบ่ครับนี่แหละครับ วิธีการให้น้ำก็คือ ให้ละพานระบบน้ำหยดครับ ก่อนหน้าที่ฝนที่ตกนี่ บ้านก็ให้ปุ๋ยสูตร15ไว้นะครับ เอิ้นว่าสูตรเสมอนะครับเพราะว่าเดือนที่2เนี่ย มันต้องเริ่มลงหัวแล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือหญ้าเนี่ยครับหญ้าหลายคักหญ้างามพร้อมครับ เห็นไหมครับงามพอใส่ได้เลยเนาะครับเนาะ ยอดกำลังสิโอ้ย ยอดกำลังสิงามเลยครับ สุดยอด พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้พันธุ์นะครับอยากได้พันธุ์อยากได้ยอดก็ คอมเมนต์มาบอกครับสวนของนาบานสิปลูกมันหวานไว้3สายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็สิเป็น เบนิฮารุกะโอ้เอิ้นยากคักซื้อนี่ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ เบนิฮารุกะว่าซั่น อันนี้ลักษณะเขาสิเป็น ใบแฉกนะครับ นี่ครับลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็สิเป็น สายพันธุ์นี่ ยอดเขาสิเป็นสีเขียวอ่อนๆนั่นสิแหละครับ แต่ว่าหัวสิเป็นสีม่วง นะครับ อันนี้ก็เล่าๆ 1,000 ยอดคือกันครับ กำลังสีงามกำลังสีแตกยอดเลยครับต้องขอขอบคุณ ฟ้าดินที่ครับที่ประทานฝนมาให้ว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับ ยอดกำลังแตกเลยครับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะได้พันธุ์ไปปลูกนะครับ มีแบ่งปันให้ครับพี่น้องครับบ่ได้ตีเป็นราคาครับมีแบ่งปันให้ครับก็โทรมาคุยกันนะครับเด้อ เบนิฮารุกะแล้วก็ม่วงเพอร์เพิล แมนบ่นอบัดนี้ เพอร์เพิลสวีท อย่างละพันยอดครับวันนี้ถ้าเก็บยอดมันทั้งเบิดนี่น่าจะได้เกิน 5,000 ยอดครับน่าจะเกิน 5,000 ยอด เพราะว่ายอดมันงามครับหลายครับพี่น้องเบิ่งกำลังงามเลยครับเนี่ย อายุก็2 เดือนแล้วครับปลูกวันที่10 กุมภาพันธ์ อันนี้ก็วันที่9 เมษาครับ อีกวันเดือนมือ2 มือก็สิครบ60 มือแล้วครับ ครับ พี่น้องสนใจจากสิริพันธ์ก็แชทมาคุยกันครับคอมเมนต์มาถามไทยกันได้ครับ มีหลายอยู่ครับมีหลายมีแบ่งปันกันอยู่ครับ เบนิฮารุกะ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ โอกินาว่าครับ ก้านเครือสิเป็นสีม่วงแต่ว่าหัวสิเป็น สีส้มครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับพี่น้อง นี่คือมันหวานญี่ปุ่นปลูกในประเทศไทย คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่ง มันหวานญี่ปุ่นเนี่ยครับ อาเบ็ด2 เดือนครับ ปลูกเมื่อวันที่10 กุมภาพันธ์ครับฮอดมื้อนี้ก็ใกล้สิได้พ่อได้กินหัวมันแล้วครับพี่น้อง หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ขอบคุณมากมายครับสวัสดีครับ